สวัสดีค่ะนะวันนี้เรามาอีกแปลงหนึ่งนะคะสำหรับ เผือกนะคะที่เป็นไร่ที่ล็อกที่ต้นเล็กที่สุด แต่ว่าเป็นล็อกที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่ ใช้โสมแดงมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ จะมาฟังพี่จำเนียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอันนี้เผือกได้กี่วันแล้วคะ
อันนี้ได้20 วันครับ
20 วันแล้วใช้โสมแดงไปกี่ครั้งแล้ว
เพิ่งใช้เมื่อวานนี้ครั้งเดียว
โอ้เพิ่งเริ่มเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ อัตราการฉีดของพี่เนี่ยฉีดยังไงคะผสมยังไงบ้าง
อันนี้เผือก20 วันนะผมใส่อันนี้แค่150 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ค่ะเนาะก็ถือว่าใช้น้อยมากเลย
ครับผม
ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ นี่ยังไม่เคยบำรุงอะไรเลยใช่ไหมใช้โสมแดงครั้งแรกแล้วก็เพิ่งจะครั้งเดียว
ยังเลยครับ ครับผม ครับผม
แล้วจะฉีดครั้งต่อไปเมื่อไหร่คะประมาณกี่วัน
คงจะมี7 วัน
อีก7 วันทุกๆ7 วันหรือเปล่าคะ
ครับผม
นะคะแล้วครั้งต่อไปนี่จะฉีดโสมแดงประมาณเท่าไหร่คะ
คิดว่าจะใส่ประมาณ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างจากที่เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้ใช้โสมแดงเลยแตกต่างยังไงกับใช้โสมแดงบ้างคะ
ตอนนี้มันไม่เห็นความแตกต่างนะเพราะเราเพิ่งใช้เพราะครั้งแรกคือก่อนหน้านี้มัน
อืม ค่ะจาก
คือแปลงนี้ไม่ได้แตกต่างเพราะมันเพิ่งใช้แล้วเราก็ยังไม่ได้เห็นผล
ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมา ชมผลงานครั้งต่อไปนะคะว่าจากที่เราใช้ โสมแดงไปแล้วนั้นนะคะจะโตมากน้อยขนาดไหนนะคะเราจะมาชมครั้งต่อไปได้เลยนะคะครั้งนี้นะคะก็มั่นใจได้เลยค่ะว่า เกษตรกรนะคะที่ใช้โสมแดงที่รู้จักโสมแดงนะคะเชื่อเหลือเกินค่ะว่าไม่รู้จนอย่างแน่นอนเลยนะคะโสมแดง
พี่จำเนียนคะ
ที่ว่าจะแทงโปะเนี่ยยังไงบ้างคะทำยังไงบ้าง
คือเผือกเราเริ่มปลูกปุ๊บนับจากวันที่เราปลูกก็ประมาณ20 วัน
ค่ะ
20 วันพอเราเห็นว่าเผือกเราสภาพ ใบแตกใบใหม่มีใบใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
เราก็ แทงโปะแทงดินโปะโคนคือ
อืม
โรยปุ๋ยก่อนนะโรยปุ๋ยใช้ปุ๋ยเคมีโรยแล้วเราก็ใช้ ขวดแทง คือการให้ปุ๋ยครั้งแรก
ค่ะ
และหลังจากนั้นประมาณสักเดือนครึ่งหรือ2 เดือนเราก็จะโรยปุ๋ยเคมีตามสันร่อง
อ๋อที่เราโปะไว้อะนะคะ
สันร่อง ครับผม
อืมค่ะแล้วก็จะฉีดโสมแดงเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลยเนี่ยประมาณกี่ครั้งคะ
คือตัวนี้นี่เราจะใช้โสมแดงตลอดคือพอเผือกเราเริ่มลงหัวก็ประมาณ3 เดือนเราก็จะมีตัวควิกตัวนี้มาเสริมอีกหนึ่งตัว
อืม ค่ะใช้ควิกกับอะมิโน
ครับผม
นะคะอืมก็หน้าหนึ่งก็ฉีดประมาณกี่ครั้งคะ
คือเดือนหนึ่งก็ตก4 ครั้ง5 เดือนนั่นก็ประมาณ20 ครั้ง
เออ นะคะ ก็เราจะมาดูความแตกต่างกันนะคะว่าที่ใช้ตั้งแต่เล็กยันโตเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือ จากผู้ที่ใช้โสมแดงนะคะ จากประสบการณ์จริงๆ และวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่จำเนียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาให้ประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกเผือกนะคะ แล้วก็การดูแลแล้วรวมไปถึงการใช้โสมแดงนะคะ วิธีการใช้โสมแดงนะคะว่าดีอย่างไรนะคะ แล้วก็สโลแกนของโสมแดงของเรานะคะโสมแดงรู้จักไม่รู้จนค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วก็รอบหน้าเจอกันนะคะบ๊ายบาย